เอาละครับผมสวัสดีครับโอ้โหวันนี้นะครับผมก็กำลังทำคลิปอยู่ยังไม่เสร็จเลยอ่ะนะแต่ว่ามาตรงนี้ก่อนเว้ยอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายหรอกนะตรงนี้แต่ว่ามีข่าวด่วนข่าวเด็ดข่าวล่าสุดแล้วกันนะครับเมื่อ สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมได้ตั้งเตือนแล้วก็เห็นข้อความ หนึ่งนะครับ กับช่องของ จี ดับเบิลยู อี เค ดี โอ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เก็กดอม ร้อยเอ็ดหรือเปล่า เก็กดอมหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่แหละนะว่าเราอาจจะไม่ได้ดู Dragon Ball ซีซั่นสองอีกต่อไปแล้วนะครับผมเหตุเกิดเพราะว่าเขาเนี่ยไปเช็คในเว็บไซต์นะครับที่เป็นแม่ข่ายของบริษัท อ่าโชเนนจัมป์ซูอิชะหรือว่าโตเอะอะไรไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับอ่าก็คือบริษัทของ อ่าชูอิชานะครับชูอิชาเป็นบริษัทญี่ปุ่นอะไรบางอย่างนะถ้าไม่แน่ใจผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับก็เป็นบริษัทแม่เนี่ยพอดีเนี่ยมันมีการเข้าไปก้าวก่ายยุ่งเกี่ยวกับ กับเนื้อหาบางส่วนซึ่งดัดแปลงอะไรมาต่างๆไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นภายในนะหลังจากตรงนั้นมานะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยจะเข้าไปดูอัปเดตข่าวสารล่าสุดของ Dragon Ball นะแต่ ว่าเว็บไซต์หลักไม่มีนะครับโดนลบทิ้งไปแล้ว ไม่งั้นก็โดนบล็อกนะฮะก็คือเป็นหน้าขาวไปเลยนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าว่าทำไมถึงไม่มีการลงทะเบียนทำไมถึงปล่อยให้ถูกลบหรือว่าทำไมไม่ reboot กลับมาใหม่ทั้งๆที่ถูกลบไปหรือว่าเลือนหายไปเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลามากระดับหนึ่งแล้วนะครับผมตอนแรกๆเนี่ยอาจจะถูกเลื่อนนะครับบอกว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ติดโควิดนะเว้ยเพราะว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามานะครับผมแต่ว่า ชาวแฟนๆ Dragon Ball เนี่ยก็จับตามองนะครับเมื่ออยู่ในงานเนี่ยประกาศ World Trigger นะครับถูกประกาศอย่างเป็นทางการแต่ถ้าว่า ไม่มีใครพูดเรื่องของ Dragon Ball Super เลยนะครับหรือว่า Dragon Ball Super ไม่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับผมก็มีข่าวลือว่ากำลังผลิตอยู่กำลังอะไรแต่ที่แท้ก็เป็นข่าวปลอมๆเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหรือว่าเป็นประเด็นที่น่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไม บริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันปิดบังข้อมูลทำไมวะหรือว่าไม่โปรโมท Dragon Ball อีกต่อไปวะหรือต้องทำไมต้องหายไปขนาดนั้นหรือซุ่มเงียบเก็บมาทีเดียวหรือไงวะ <laughs> ทำไมต้องปิดขนาดนั้นหรือมีปัญหาเรื่องคอมหรือเรื่องไม่น่าจะมีนะระดับขนาดนั้นไม่น่าจะมีเรื่องเรื่องแค่เล็กๆนะครับนอกเสียจากว่ามีอย่างอื่นเนาะ ทีนี้ก็เลยเกิดขึ้นว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับก็คือว่า Dragon Quest เนี่ยนะเปิดเว็บไซต์แบบ จากแม่ข่ายเลยเนี่ย มีเว็บไซต์ของตัวเองแล้วก็ถูกโปรโมทวันฉายมีโปรโมทเกมข่าวอัปเดตต่างๆนะครับแต่ทั้งๆที่ Dragon Ball ปิดไปเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะถูกตัดหางปล่อยวัดแล้วมีปัญหามากนักแม่งตัดทิ้งไม่ทำแล้วเว้ยต่างคนต่างอะไรมากพอกินของเก่าไปเรื่อยอย่างนี้หรอวะฮะ ไม่ได้นะเว้ยโอ้โหแฟนๆแม่งอุตส่าห์รอคอยนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำแล้วก็ อ่าสานต่อต่างๆได้มากมายเลยทีเดียวนะเว้ย นะครับเอาละทีนี้พอแน่นอนว่าทุกอย่างเนี่ยของโตเอะเนี่ย มันเนี่ยรายได้เนี่ย dragon ball ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่วันนะครับตั้งแต่ไหนมาแล้วนะก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์พวกอนิเมะมังงะเกมอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมขนาดไม่รวมเรื่องของ dragon ball ซีซั่น อ่า dragon ball ซูเปอร์นะแล้วก็อ่าภาพยนตร์ด้วยนะยังไม่รวมมากนะยังไม่รวมครบนะครับเนี่ยก็ยังทำเงินไปได้ แปดจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับแต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือปีที่แล้วสิบล้าน สิบพันล้านบาทนะเว้ย เพราะว่าติดโควิดอาจจะเหนื่อยไปนิดหน่อยนะครับผมทีนี้มันถึงเวลาหรือยังที่จะต้องทำสิ่งใหม่ๆเว้ยขนาดพวกเรื่องอื่นๆน่ะเขาเปรียบเทียบบอกว่าเซเลอร์มูนเนี่ยมันยังที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นขึ้นทุกปีเรื่อยๆนะหรือว่ามีไอ้เรื่องอื่นๆน่ะเพิ่มรายได้นะถ้าคุณยังอยู่กับที่หรือกินของเก่าไปเรื่อยอยู่อย่างนี้นะคุณร่วงแน่นอนล้มไม่เป็นท่าแน่นอนนะคุณอย่าคิดนะว่าอันดับหนึ่งจะไม่เสียแชมป์นะเว้ยถ้าคุณไม่พัฒนาหรือว่าไม่เร่งดำเนินการในเวลาที่เหมาะสม คุณมัวทำอะไรอยู่แล้วสร้างปัญหาไปกันเองเนี่ยแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็ไม่มีผลงานให้ออกมากับแฟนๆเนี่ยนะจนกระทั่ง แฟนดอมนะครับแฟนดอมที่เป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดนะนะที่ผม ดูหรือว่าเป็นแฟนระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ข้อมูลของเขาก็แน่นเหมือนกันที่เขาศึกษามาเขาบอกว่าเราอาจจะไม่ได้เห็น dragon ball อีกแล้วว่างั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลด้วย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 ปัญหาภายในด้วยแหละแล้วก็การถูกปิดเว็บไซต์มันสิ่งที่น่าแปลกว่าทำไมถึงปิดวะทั้งที่เป็นเว็บไซต์แปลกหรือว่ามีคนเอาข้อมูลกลัวข้อมูลรั่วไหลหรือว่าทำอะไรอย่างนี้เหรอเป็นการ spoil อย่างนี้เหรอก็ไม่ต้องออกมาสู่เว็บไซต์ก็ได้นี่หว่า เออแต่ว่ากลับไปโปรโมทเว็บไซต์ของเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าต้องการที่จะปิด job ตัดหางตรงนี้ไปกินของเก่าแล้วโปรโมทเรื่องอื่นไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอวะ ก็ใครรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับหรือว่า ผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับเหตุการณ์ตรงนี้นะก็ รบกวนให้ความเห็นมาแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับถ้าสิ่งใดที่ผิดพลาดชื่อผิดพลาดหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยณที่นี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นอยากถามความคิดเห็นเหลือเกินว่าอ่า มันจะเป็นเช่นไรถ้าเกิดแม่ง dragon ball ไม่มีอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยอันนี้เหมือนขาดไอ้ของขาดขาดลมแดงไปเลยนะเนี่ยทั้งๆที่เราตั้งความหวังไว้นะแล้วมันก็น่าผิดปกติตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมมันนานจังวะนะเออเอาละก็ขอความเห็นจากทุกคนแล้วครับว่าเรื่องนี้มันน่าจะเกิดจากอะไรข้อมูลเท็จจริงก็อาจจะเข้าไปดูที่ช่องของเขาโดยตรงนะครับก็แก๊กด้อมหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับก็ไปอ่านดูประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าช่องนี้มันน่าเชื่อถือได้นะข้อมูลต่างๆเนี่ยค่อนข้างชัวร์เพราะว่าเขาไปศึกษาจากเว็บไซต์หลักมาแล้วก็มาอธิบายให้เราฟังว่าเฮ้ยเหตุการณ์เกมเหตุการณ์มังงะเหตุการณ์ของอนิเมะอ่าความคืบหน้า update ไปถึงไหนยังไงแล้วบ้างแล้วนะครับผมเฮ้ยพอเจอล่าสุดเนี่ยเอ้ยอะไรวะ อย่าบอกนะแม่งอะไรเป็นไปไม่ได้ไม่นะ แต่ก็เอะใจอยู่นานแล้วว่ามันนานเกินไปก็บอกว่า แล้วยิ่งมีปัญหาว่าจากแม่ข่ายมาไปดัดแปลงเหมือน Universal อยู่อ่าที่มีปัญหากับพวก ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะเว้ยเนี่ย แล้วเว็บไซต์ที่ตัดทิ้งไปอาจจะเป็นเพราะว่า เฮ้ย งั้นล้างระบบใหม่เลยดีกว่า เอาผู้บริหารคนใหม่หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ อ่ะ โอเค ใครมีความเห็นยังไงก็ช่วยรบกวนมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคมีเพียงเท่านี้ครับผม